ครับสำหรับคลิปนี้ของเราครับ หาใส่เบ็ดกับว่านแหครับมื้อนี้ นี่ครับ ใส่เบ็ดได้ปลาค่อสี่ตัว ว่านแหได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ได้ปลากดสองตัว ได้ปลาขาวตัวหนึ่ง ว่านแหได้กบหกตัวครับทั้งหมด ก็ประมาณ นี่ครับ 2 โลเนี่ยครับ ทั้งหมดครับ ครับ วางไทยเบิ่งครับ นี่ครับ ไทยเบิ่งครับ หาอยู่หากินครับ ใส่เบ็ดครับเนี่ย ปลาค่อตัวงามแล้วเทบ่ได้ครับ กบสิกระโดดออก นี่ครับ ประมาณ 2 โลนะครับ นี่ตัวนี้ ปลาค่อนี่ใส่งามๆครับ ซ้ำๆกันเลยครับ สี่ตัว ปลาค่อติดเบ็ดเอียนนี่นะครับ ว่านแหกะปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาขาวตัวหนึ่ง ปลากดสองตัว กบหกตัวครับ ครับ เบ็ดสี่ตัวนี่ใส่ไป 15 หลังนะครับ ได้ปลามาสี่ตัวครับ ยามรอบแรก ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่าย 3 กว่าแล้วครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับ มาตั้งแต่ 9 โมงเช้า 9 โมงกว่าๆนี่แหละครับ ก็ได้ถือว่าได้หลายเกินคาดหวังอยู่ครับมื้อนี้ หากินอยู่แถวโซนทางเก่าเนาะครับ ลำพูน เทศบาลตำบลบ้านกลางครับ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนครับ โอเคครับ กลับบ้านนะครับ หมานคักมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ จบแค่นี้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ หาปลาเฮาครับ โอ้ หมานหมาน